เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้ครับราคาเพียง 900,000 บาทนะครับ ก็สามารถมีบ้านเดี่ยวเป็นของตัวเองได้แล้วนะครับ พื้นที่กว้างด้วยนะครับถึง 75 ตารางวากันเลยทีเดียวครับ มีโฉนดนะครับ พร้อมโอน มีพื้นที่ว่างเหลือๆครับ สามารถต่อเติมเพิ่มปลูกสร้างเพิ่มหรือจัดสวนหย่อมได้นะครับ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอนครับ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง แต่ละห้องนี้ก็แบบกว้างๆกันเลยนะครับ หลังนี้นะครับ อยู่ใกล้กับรีสอร์ทด้วยนะครับ ใกล้ถนนเส้นหลัก 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ น้ำไฟพร้อมมีบริการยื่นกู้ธนาคารได้ด้วยนะครับ ยื่นกู้ได้เต็มครับ สนใจสามารถนัดชมตัวบ้านได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับจะได้ไม่พลาดชมตัวเลือกใหม่ๆกันนะครับ มีเหล็กดัดพร้อมครับ พร้อมเข้าอยู่ทาสีสวยๆนะครับ มารีวิวดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ แปลงนี้ 900,000 บาทนะครับ 900,000 บาท อยู่ตำบลหนองนาคำครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ อยู่หลังรีสอร์ทนาคำวิลล่าครับ ห่างถนนเส้นอุดรสกลนคร 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวบ้านสวยสะอาดเลยทีเดียว พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ คุ้มๆครับ 900,000 บาท มีบริการยื่นกู้ด้วยนะครับ เอกสารโฉนดถูกต้องนะครับ ครบถ้วน สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า ยังไงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ